ครับสวัสดีครับพี่น้อง YouTube และ Facebook ทุกท่านคนครับและลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับหน้าไม้ยิงปลาหน้าไม้เชียงรายนะครับ โดยช่างมณเฑียรนะครับ อันนี้มี2กระบอกนะครับ น่าจะส่งงานพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้เนาะตอนนี้รีวิวตอนเย็นนะครับ2กระบอกนะครับ ที่ผมเคยรีวิวก่อนหน้านะไม่ใช่ไม้กระพี้เขาควายนะครับตัวนี้เนาะมันจะเป็นไม้ออกเป็นไม้คล้ายๆไม้ชิงชันเนาะ ทางเหนือเรียกว่าไม้เก็ดแดงนะครับตัวนี้เนาะสีเข้มมากนะครับ ถ้าเป็นชิงชันอีกแบบหนึ่งก็จะสี จืดสีจางกว่านี้นะครับแต่ตัวนี้สีเข้มมากนะครับตัวนี้ ทางภาคเหนือเรียกว่าไม้เก็ดนะครับตัวนี้ไม้เก็ดแดงนะครับเนาะ ครับสำหรับกระบอกนี้นะส่งให้พี่โสพลนะครับ นนทบุรีนะครับเนาะ หรือว่าพี่เขาให้ปิดท้ายด้วยอลูมิเนียมนะครับหนา10 มิลนะครับเนาะ สั่งพิเศษนะครับ แกะคอลายนะครับแกะลาย checker นะครับ แกะลาย checker ตรงกระโจมมือนะครับตรงนี้เนาะ โครงไกอลูมิเนียมนะครับ พิเศษนะครับ ครับ อันนี้จะเป็นรางสเปคเหลี่ยมตันนะครับตัวนี้เนาะ รางสเปคเหลี่ยมตันแล้วก็ปีก roller นะครับปีก roller ลูกปืนนะครับ ปีก45เซนนะครับ roller ลูกปืนนะครับชัก75นะครับทิ้งปลายอยู่ที่35นะครับ บอกนี้เนาะ ลดน้ำหนักปลายนะครับรางสเปคเหลี่ยมตันนะครับ ตัวนี้เนาะ ตัวนี้ปัดเงาให้เรียบร้อยนะครับให้พี่เรียบร้อยเนาะพี่โสพลนะครับ สำหรับกระบอกนี้นะครับ ตัวนี้เคลือบเงานะครับยูริเทนนะครับยูริเทนการแลนนะครับเคลือบแข็งนะครับการรอยขีดข่วนได้นะครับสำหรับกระบอกนี้นะครับ กระบอกนี้ก็อยู่ที่ราคา 4,500 บาทนะครับ ตัวนี้รวมส่งนะครับ 4,500 บาทนะครับ สำหรับพี่โสพลก็นี้สั่งไปกระบอกที่2นะครับแล้วก็ เหลืออีกกระบอกนะครับที่จะต้องทำให้พี่แกนะครับ3กระบอกนะครับที่พี่สั่งไปนะครับ นี่ครับ อีกฝั่งก็เป็นอย่างนี้นะครับแก้มจะมีฝั่งเดียวนะครับ แก้มยังอยู่ฝั่งนี้ครับฝั่งขวานะครับ ทรงคล้ายหยดน้ำนะครับแก้มเนาะ แก้มทรง ลูกซองปืนแก๊ปนะครับ นี่ครับ สวยมากครับลายนะครับ ไม้เก็ดแดงนะครับภาคเหนือเรียกนะครับ มันจะออกแดงเข้มนะครับ แดงเข้มแล้วมีลวดลายด้วยนะครับตัวนี้เนาะ เนื้อแข็งเนื้อละเอียดมากนะครับสำหรับ ไม้ตัวนี้นะครับสวยมากครับ ลายจัดจ้านมากครับ นี่นะครับ 4,500 บาทรวมส่งนะครับสำหรับไม้ตัวนี้นะครับ รางอลูนะครับ สำหรับกระบอกต่อไปนะครับ ตัวนี้จะส่งให้พี่พงษ์นะครับ บุรีรัมย์นะครับ ตัวนี้เนาะส่งลูกซองปืนแก๊ปเหมือนกันครับ แกะลาย checker นะครับ ตรงคอนะครับ กระโจมมือนะครับ ตรงไกอลูมิเนียมนะครับ รางก็จะเป็นรางไม้ฝังทองเหลืองนะครับ ตัวนี้เนาะ รางไม้ฝังทองเหลืองครับ ตัวนี้นะครับ ชักที่75นะครับ ตัวนี้เนาะทิ้งปลายที่40นะครับ บอกนี้นะครับ ปีก roller ลูกปืน50เซนนะครับ roller ในค้างคาวนอกนะครับ roller แบบมีรูสไลด์นะครับ ตัวนี้เนาะ roller 50เซนนะครับ roller ในค้างคาวนอกนะครับ เสริมยางได้อีกข้างละ2เส้นนะครับ ตัวนี้นะครับ ฝังทองเหลืองไกเซฟนะครับ ไกเซฟบนนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นลวดลายอย่างนี้นะครับ ลายจัดจ้านนะครับ ลายสวยมาก ตัวนี้ก็ติดกระพี้ฝั่งนี้นะครับ กระพี้ ก็จะมี action ของเขานะครับลวดลาย นะครับ จะส่งให้พรุ่งนี้นะครับสำหรับพี่พงษ์นะครับ บุรีรัมย์นะครับ กระบอกนี้ก็อยู่ที่ 4,500 บาทเหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับ รางไม้ฝังทองเหลืองนะครับ บอกนี้เนาะ ไม้ตัวเดียวกันนะครับ ไม้ชนิดเดียวกันเลยนะครับตัวนี้เนาะ ลายจัดจ้านมากครับสำหรับ2กระบอกนี้นะครับ 4,500 บาทรวมส่งนะครับ สนใจโทรสอบถามได้นะครับ ช่างมณเฑียรนะครับ 0812815459 นะครับ หรือว่า add ไลน์มาตามเบอร์โทรได้นะครับ 0812815459 นะครับช่างมณเฑียรนะครับ ติดต่อโดยตรงได้นะครับ ไม่เอาไม่เป็นไรนะครับ สอบถามราคาได้นะครับ หรือสั่งจองได้ครับ ก็ถ้าสั่งจองก็ประมาณ ช่วงนี้ก็ประมาณ10 ถึง 20 วันนะครับ ที่ จะทำให้ลูกค้านะครับ ช่วงนี้เนาะปีใหม่นะครับ ก็ถ้ามีกระบอกที่ว่า ไม่มีลูกค้าจองก็ผมก็จะมาโพสต์ขายเรื่อยๆนะครับโพสต์นี่เนาะ สำหรับ2กระบอกนี้ก็ มีลูกค้าจองนะครับ2กระบอกนี้เนาะ ครับ ฝากช่องทาง YouTube นะครับหน้าไม้เชียงรายนะครับ โดยช่างมณเฑียรนะครับเนาะ มีผลงานก็จะมานำเสนอเรื่อยๆนะครับมีไม้สวยๆนะครับ หรือว่าลูกค้าทุกท่านไหนสนใจไม้แบบนี้ก็สอบถามได้นะครับ หลังไมค์นะครับ สอบถามได้นะครับ เอาแบบไหนรูปทรงไหนนะครับ จะเป็นแบบรางอลูหรือว่ารางไม้ฝังทองเหลืองรางไม้ธรรมดาก็ราคาก็จะ ลดลงมาอีกนิดนึงนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ถ้ารางไม้ธรรมดาไม่ฝังทองเหลืองก็ราคาก็จะต่ำลงมาอีกนะครับ ตัวนี้รางอลูนะครับ สเปคเกือบจัดเต็มเนาะ เกือบจัดเต็มนะครับ เกือบเป็นรุ่นท็อปแต่ยังนะครับ เพราะว่าสเปคยังไม่เต็มนะ แต่พูดถึงท้ายนี่ก็สเปคจัดเต็มนะครับ สำหรับพันท้ายเนาะ ครับ ดูอีกฝั่งหนึ่งครับ เป็นลักษณะนี้เนาะ ครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็จบการรีวิวไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ